สวัสดีครับ ครูบาอาจารย์ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้ พ่อใหญ่มหาได้มา แชร์ประสบการณ์แลกเปลี่ยนประสบการณ์ซึ่งกันและกันนะครับกับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เรามาเจอกันใน วันหยุดนะครับ วันนี้วัน อาทิตย์นะครับ อัดในวันอาทิตย์ วันจันทร์ที่สิบเจ็ดคือวันพรุ่งนี้ก็จะ ลงให้เพื่อนๆได้รับชมกันเพื่อนๆได้รับชมในวันนี้ก็ตรงกับวันจันทร์ที่สิบเจ็ดเดือน ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ เป็นวันหยุด สบายๆนะครับ เพื่อนๆ เอฟ ซี ถามมาว่า สองคลิปก่อนจากนี้ นำองค์หลวงวิจารณ์ อยากเจอองค์หลวงศิษย์บ้าง พ่อใหญ่มหาก็เลย นำองค์หลวงศิษย์มานะครับ องค์นี้พ่อใหญ่มหาเคยนำมาลงแล้วนะครับ แต่ พ่อใหญ่มหานำมาลงอีกครั้งหนึ่งนะครับ พ่อใหญ่มหาตั้งฉายาให้ท่านว่าองค์กวนอูนะครับ องค์นี้นะ เพื่อนๆคงเคยเห็นสมเด็จวัดระฆังองค์กวนอูที่เขาตั้งฉายาให้นะครับ องค์กวนอูก็เพราะว่า หน้าหน้ากวนอูเนี่ยจะแดงแดงอมชมพูนะครับ องค์แดงนะครับ องค์กวนอูเนี่ยท่านกวนอูเนี่ยเป็นเทพเจ้าแห่งความซื่อสัตย์ความกตัญญูกตเวทีนะครับเพื่อนๆเทพเจ้าแห่งความซื่อสัตย์ความกตัญญูกตเวทีนะครับ ท่าน สมัยหนึ่งนะครับเพื่อนๆกวนอูเขาเคยอยู่กับ โจโฉเขาก็เคยอยู่นะครับเพื่อนๆเล่าปีเขาก็เคยอยู่นะครับ แต่เขาไม่เคยไม่ไม่เคยทรยศนะครับ คือบุญคุณต้องทดแทนนะครับ บุญคุณต้องทดแทนแค้นต้องชำระเขาถือถือคติอย่างนั้นนะครับ เอ่อก่อนที่มาอยู่กับเล่าปีโจโฉ เคยเป็นนายของกวนอูมาก่อนนะครับเพื่อนๆ เคยเป็นนายของกวนอูมาก่อน มีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับท่านเล่าปีเนี่ยให้ให้กวนอูเนี่ย เอ่อเรียกว่าคือถ้าฆ่าโจโฉได้ก็ฆ่าได้นะครับคือคราวนั้นเนี่ยคือชนะแล้วนะครับ เอ่อจะตัดหัว โจโฉเมื่อไหร่ก็ ทำได้นะครับ แต่สุดท้ายเขาไม่ทำนะครับซึ่งเล่าปี่เองก็รู้อยู่แล้วว่า ยังไงให้กวนอูไป จัดการกับโจโฉเนี่ยยังไงกวนอูเขาก็เขาก็ไม่ทำหรอก นะครับ ไม่ทำ แต่เล่าปี่ท่านท่านอยากให้ กวนอูเนี่ย เรียกว่า ได้ สละทุกอย่าง นะครับ ได้ ทำคุณทุกอย่าง ได้ตอบแทนทุกอย่างให้มันจบลง นะครับ ซึ่ง ท่านก็ วางหมากอย่างนั้นนะครับตามคำแนะนำของขงเบ้งนะครับ ก็เลยให้ กวนอูนี่นำทัพไป ทั้งที่ ก่อนหน้านั้นเนี่ย ทัพของโจโฉก็แตกพ่ายมาแล้วนะครับท่านเล่าปีก็จัดการมา มาจนรู้ว่า ช่วงนี้โจโฉรบกับใครเนี่ยก็คงแพ้นะครับ แต่พอมาถึงสถานที่ราบลุ่มที่มีเชิงเขาปกปิดเป็นกำแพงเนี่ยรู้ว่า ยังไงก็ต้อง ไปทางนี้แน่นอน ก็เลยให้นี่แหละครับกวนอูเนี่ยนำนำทัพไป จัดการซะ ก็เป็นไปตามคาดนะครับ สุดท้ายโจโฉก็อยู่ในอุ้งมือของท่านกวนอูนะครับ แต่เผอิญว่า กวนอูนี่เขา เห็นโจโฉแล้วก็เป็นนายเก่าผู้มีบุญคุณเคยชุบเลี้ยงมาเคยดูแลมาเมื่อคราวลำบากว่าอย่างนั้นเถอะนะครับ ก็เลยไม่ ไม่จัดการนะครับก็คือไม่ฆ่านั่นเอง แล้วก็เป็นอย่างนี้อยู่หลายครั้งหลายคราวนะครับกับคนอื่น นะครับ กับโจโฉก็ครั้งนี้แหละครับกับคนอื่นก็ ใครที่เคย ให้ข้าวให้น้ำเคยดูแลท่านกวนอูเมื่อคราวลำบากท่านก็ท่านก็จะไม่ทำนะครับ นั่นแหละคือบุญคุณต้องทดแทนนะครับ แต่ถ้าใครเคยเหยียบย่ำใครเคยที่มารังแกรังฟาน ประชาชนผู้คนผู้ด้อยโอกาสกวนอูไม่เอาไว้นะครับ นี่แหละ สุดท้ายถึงคราว สิ้นชีวิตท่านท่านก็ไม่มีนะครับไม่มี ไม่มียศไม่มีตำแหน่งไม่มีอะไรท่านเป็นเพียงแค่นักรบจอมทัพ ผู้มีธรรม นำหน้านะครับเท่านั้นเอง ท่านเป็นคนตัวใหญ่หน้านี่แดงเหมือนลูกมะเดื่อนะครับ ดังนั้นเมื่อท่านสิ้นลมเนี่ย เล่าปี ประชาราษฎรจึงตั้งศาลให้ท่านเป็นศาลกวนอูนะครับ ศาลแห่งเทพเจ้าความจงรักภักดี เทพเจ้าแห่งความการอยู่กตเวทีว่าอย่างนั้นเถอะนะครับ เป็นเป็นเช่นนั้น เราดูองค์นี้เนื้อจะแดงเห็นไหมครับเนื้อแดง เนื้อแดงเห็นไหมครับ แดง แดงอมชมพูนะครับเพื่อนๆแดงอมชมพู ด้านหน้า ด้านหน้าก็จะ แดงอมชมพูเห็นไหมครับเพื่อนๆ เขาจึงตั้งฉายาให้ท่านว่า องค์กวนอูนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆ เอฟ ซี ก็บอกว่าพ่อใหญ่มหาทำคลิปวันนี้มาสอง สองคลิปแล้วนะครับอยาก เห็นองค์หลวงศิษย์บ้างนะ ก็เลยนำองค์นี้แหละครับ เพื่อนๆดูดูเกศนะครับเกศนี้จดที่ซุ้ม ระฆัง โคนเกศนี้ก็จะอวบปลาก็จะแหลมเห็นไหมครับ หน้าก็จะอิ่มใหญ่เหมือนผลมะตูมไหลตกทั้งสองข้างเห็นไหมครับสวยนะครับองค์นี้พ่อใหญ่มหาจะเป็นองค์ครูนะครับ แล้วเนื้อนี่ออกเหมือนเนื้อเน่าด้วยนะครับเพื่อนๆวันณะท่านนี่เหมือนเนื้อเน่า เนี่ยพ่อใหญ่มหาเอาน้ำส้มสายชูมาขัดก็ไม่ออกนะครับ แช่น้ำร้อนนี่ก็ไม่หลุดนะครับเพื่อนๆองค์นี้ พ่อใหญ่มหาจึงจึงภูมิใจนำเสนออีกรอบหนึ่งนะชอบมากองค์นี้ นะครับเพื่อนๆถ้าพ่อใหญ่มหา จะนำมาเป็นองค์ประจำกายองค์ต่อไปก็จะเป็นองค์นี้แหละครับเพื่อนๆ แต่องค์ประจำกายหนึ่งในเบญจภาคีก็เป็นองค์หลวงวิจารณ์อยู่นะครับ แต่ถ้าคราวใดจะนำท่านขึ้นคอก็จะ ถัดไปก็จะเป็นองค์นี้แหละครับ ดูซอกรักแร้เนี่ยทางด้านขวามือซ้ายพระจะยกสูงขึ้นเห็นไหมครับเพื่อนยกสูงขึ้นนะครับ สูงกว่ารักแร้ทางด้านซ้ายเราขวาองค์พระนะครับตรงนี้ ลักษณะมีเส้นผ้าทิพย์ตรงกลางนะครับ แต่ คือเพื่อนๆครับ ที่บอกว่า เขาไม่นิยมเขาไม่มองหาเขาไม่เช่าหาพิมพ์ไม่นิยมเนี่ย ขององค์หลวงศิษย์เนี่ย แต่ถ้าองค์องค์หลวงศิษย์องค์ไหนก็ตามนะครับ บล็อกพิมพ์ที่มีเส้นวาสนาเส้นผ้าทิพย์เรืองรางเห็นไหมครับเนี่ยเนี่ย พวกเซียนเขารับเช่านะครับ ด้วยความเคารพนะครับ เซียนเขารับเช่านะครับ เซียนเขารับเช่า ที่พ่อใหญ่มหาได้ยินมานะครับ ที่เขาไม่รับเช่าองค์หลวงศิษย์นะเพราะเป็นเป็นพิมพ์ที่ไม่มีเส้นผ้าทิพย์ไงครับ ถ้าองค์ไหนมี พิมพ์ไหนมีเส้นผ้าทิพย์ตรงเนี้ยเขาจะรับรับเช่ารับซื้อนะครับ แต่ก็นั่นแหละครับ พ่อใหญ่มหาย้ำอยู่เสมอว่า พวกนี้อย่าไปตามมันให้มากพวกเซียนเนี่ย นะครับมันมันไม่รู้จริงนะครับ เพราะไม่รู้จริงก็มองว่าเป็นของไม่จริง คนรู้จริงเขามองเป็นจริงหมดแหละครับเพื่อนๆ คนที่เขามีองค์ความรู้ ครูบาอาจารย์หลายท่านเขาไม่ได้ขายพระเขาไม่ไม่ได้มีบริษัทขายพระเขาไม่ได้ มีชมรมสมาคมขายพระเขาดูเขาก็ เขาก็ไม่เดือดร้อนนะครับเขาก็ไม่ได้ไป เอาพระไปขายไม่ได้เป็นคดีความเขา ก็อยู่ที่บ้าน ส่องมองหา หรือว่าให้องค์ความรู้กับคนที่ยังไม่รู้แค่นั้นเองนะครับเพื่อนๆอย่างพ่อใหญ่มหาเองก็ ก็ได้ความรู้กับครูบาอาจารย์ นี่แหละครับ หลายท่านนะครับเพื่อนๆองค์เนี้ยเนื้อเน่าเนี่ยเนื้อติดในองค์พระเลยนะครับ จะมาขูดมาคูดมาทำไงนี่ก็ไม่ออกนะครับเพื่อนๆดูสิครับ ขอบสะอาดนะครับมีรอยยุบรอยแยกรอยแตกตามธรรมชาติ เนี่ยนี่ดูด้านหลังนะครับหลังพระสมเด็จแท้เป็นอย่างนี้นะครับเพื่อนๆนี่ ขอบข้างก็มีรอยบิดนี่ไหมครับเพื่อนๆนี่ รอยแตกรอยบินองค์นี้แม่เหล็กก็ดูติดนะครับ แล้วก็แดงอมชมพูด้วยนะครับเนี่ยเพื่อนๆพ่อใหญ่มหาจึงตั้งฉายาท่านว่าองค์นี้เป็น อ่า องค์กวนอูนะครับเพื่อนๆนี่องค์กวนอูนะครับ ดูเนื้อนี่สวยนะครับเดี๋ยวให้ให้ให้เพื่อนๆดูเนื้อนะครับ ดูเนื้อด้านใน นะครับ ดูเนื้อด้านใน เนื้อด้านในนี่ ดูแล้วคลาสสิกมากนะครับองค์เนี้ย ในบรรดาองค์หลวงศิษย์ที่พ่อใหญ่มหามีพ่อใหญ่มหาชอบองค์นี้มากที่สุดนะครับเพื่อนๆดูแล้วแบบ สบายตานะครับดูแล้วมีความสุขนะครับ เวลาดูพระสมเด็จนี่ดูแล้วสบายตาดูแล้วมันนุ่มตามันนวลตามันเบาตานะครับ แต่ในบรรดาองค์หลวงศิษย์องค์นี้จะเป็นอันดับหนึ่งนะครับที่พ่อใหญ่มหาให้คะแนนนะครับ เพื่อนๆดูนะครับนี่เป็นไงครับ ดูเนื้อด้านใน เนื้อเน่าที่ว่านะครับนี่เห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ แต่ว่าแบบ สวยงามจริงๆนะครับนี่ เอาเหล็ก เอาแปรงเหล็กมาขูดมาถูก็ไม่หลุดนะครับเพื่อนๆดูด้านใน เดี๋ยวให้เพื่อนๆดู เป็นไงครับเนี่ย ดูเนื้อสิครับ เนื้อนี่แจ่มเลยนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆดูเนื้อด้านใน เป็นลักษณะคราบฟองเต้าหู้ติดเลยนะครับ เนื้อบอบช้ำ เพื่อนๆเห็น ลักษณะเส้นผ้าทิพย์เนี่ยครับเนี่ย เส้นผ้าทิพย์เส้นนิสีธนะเลือนลางอยู่นะครับนี่ นี่แหละครับ พิมพ์นี่แหละ พิมพ์นี่แหละที่พวกเซียนเขาซื้อนะครับเขารับเช่า ถ้าเพื่อนๆเห็น ส่วนมาก เราดูจะไม่ค่อยมีนะครับมีก็เลือนลางนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆมีพิมพ์หลวงสิทธิ์นะครับ ดูแล้วมีเส้นผ้าทิพย์เลือนลางนี้ ลองลองเอาไปขายให้พวกเซียนดูนะครับ ลองไปขายให้พวกเซียนดู ถ้าเซียนคนไหนที่เขา เขามีคุณธรรมอ่ะเขาก็จะบอกตามตรงนะครับ เขาก็บอกตามตรงเขาบอกความจริงนะครับ เมื่อเขาบอกความจริงแล้วเขาอาจจะไม่ไม่เช่าก็ได้นะครับเขามีอยู่แล้วนะครับ เขาอาจจะไม่เช่าก็ได้แต่เขาบอกความจริงว่าแท้ก็คือแท้นะแต่เขาไม่ไม่เช่า เพราะว่าเขาไม่มีเงินนะครับ <laughs> ถึงเขามีเงินเขาก็ คือเขาก็ไม่อยากเช่านะครับ ไม่มีหรอกครับพระแพงเป็นแสนเป็นล้านปัจจุบันเนี่ยไม่มี พระแท้หาง่ายนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ย ถ้าเพื่อนๆดูดูแล้วมีเส้นผ้าทิพย์มีเส้นนิสีธนะอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็ เอาไป ปล่อยได้เลยนะครับ เซียนเขารับซื้อนะครับ แต่ต้องมีเซียนเซียนคุณธรรม ถ้าเขาไม่ซื้อแต่เขาก็เขาก็ไม่ซื้อไม่ใช่ว่าไม่ไม่จริงนะครับจริงแท้แต่เขาก็ไม่ไม่ไม่เช่าไม่ซื้อเขาอาจจะไม่มีเงินหรือว่าเขาอาจจะ มองแล้วเอาไปต่อไม่ได้นะครับ เพื่อนๆดูนะครับนี่ สวยนะครับนี่ ความงาม เราดู ความโค้งของ เรียกว่า เกตนะครับ เกตจดซุ้มนะครับองค์เนี้ย เพื่อนๆดูเนื้อสิครับ เนื้อปูนเปลือกหอยก็เป็นอย่างนี้นะครับเรามาดูด้านหลังกันนะครับเพื่อนๆเนี่ยดูด้านหลังนะครับ ด้านหลัง ด้านหลังนี่ลุพุนเลยนะครับเพื่อนๆนี่ เหมือนผิวดวงจันทร์ไหมครับเพื่อนๆเพื่อนๆดูครูบาอาจารย์ท่านเคยบอกนะครับ สมเด็จวัดระฆังเนี่ยเหมือนผิวดวงจันทร์เนี่ยนี่แหละครับ มาจากนี้แหละครับไอ้คำว่าผิวดวงจันทร์เพื่อนๆเพื่อนๆครับ จำไว้เลยนะครับ คำว่าผิวดวงจันทร์เนี่ยมาจากนี้แหละครับ เป็นบ่อกเกิด เนี่ยผิวดวงจันทร์บางท่านก็เรียกว่าผิวคางคกนะครับ เรามาดู ด้านข้างนะครับ เห็นไหมครับนี่ด้านข้าง สวยงาม เรา มาดูด้านหลังแบบใกล้ๆกันบ้างนะครับเป็นชิ้นไหลบ้าง วันนี้สบายๆนะครับวันอาทิตย์ เรามาดู ดูคลิปนี้เพื่อนๆก็ จิบกาแฟไปด้วยนะครับ เปิดดูคลิปแบบสบายๆ ถ้าเรา ไม่ได้เป็นพวกชอบพระสมเด็จเนี่ยไม่ได้ดูไม่ได้เห็นไม่ได้ชมกันอย่างนี้นะครับเพื่อนๆเพื่อนๆดูเนื้อปูนเปลือกหอยสิครับนี่เห็นไหมครับ เนี่ยอย่างเงี้ย ตรงนี้เป็นเม็ดพระธาตุนะครับเพื่อนๆเป็นเม็ดหินนะครับ เป็นเม็ดหินที่เกิดขึ้นเม็ดเดียวที่กลางพระเลยนะครับ ท่านมาอยู่อย่างไรอย่างนี้นะครับเพื่อนๆพ่อใหญ่มหาว่านี่แหละเรียกว่าเม็ดพระธาตุนะครับเพื่อนๆ เม็ดพระธาตุ เม็ดพระธาตุงอกนะครับเนี่ย เม็ดพระธาตุงอกเกิดขึ้นในเนื้อพระนะครับ งามในคลาสสิกนะครับเนี่ย ดูเนื้อด้านในนะครับ ดูนะครับ เพื่อนๆดูนะครับนี่ให้ให้ดูคนแบบ เห็นกันแบบ ชัดๆนะครับ ตรงนี้นะครับรอยบินนะครับนี่ เรายังเห็นเป็นเม็ด เม็ดพระธาตุ เม็ดแดงก็ยังเห็นนะครับเพื่อนๆ เราเห็นเม็ดแดงใช่ไหมครับ เม็ดแดงในองค์พระนะครับ เม็ดแดงในองค์พระนี่คือเนื้อ เนื้อปูนเปลือกหอยก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ย ให้เพื่อนๆดูนะครับเนี่ย สวยนะครับนี่เพื่อนๆดูนะครับ สวยงาม ดูหน้าเนี่ยเป็นหัวตั๊กแตนเลยนะครับเพื่อนๆดูผิวพรรณท่านเนี่ย เพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วเป็นไงบ้างครับถูกอกถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ